กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนเว้อสุขุสุคน มื้อนี้เนาะพี่น้องผมมาพ้อกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยกับช่องของบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยฟ้าลมฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ กะมากับบ่าวบุญสองคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะฝนตกแห้งมื้อนี้
โดย กะ ตอนนี้พี่น้องเนาะบ่าวจันกำลังสิเดินทางไปบ้าน แก้งกระเบาพี่น้องเอ้ย ก็คือสิไปหาครอบครัวของน้องยืนเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่าวจันก็ยังบ่เคยได้สัมภาษณ์เพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย ก็เป็นทางช่องของบ่าว ยาวแล้วก็บ่าวเชียงน้อยเนาะพี่น้องเนาะได้เพิ่นได้ไป สอบถามเบื้องต้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามามื้อนี้เนาะมีผู้ใหญ่ใจดี ฝากการช่วยเหลือผ่านมาทางช่องของบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะให้บ่าวจันนี่ซื้อข้าวสารอาหารแห้งนี่ได้ไปให้ลาวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าว้ายข้าวสารก็อยู่ข้างนอกผู้พี่น้องเอ้ยฝนตก คือจะได้มาให้เล่าแล้วมื้อนี้ไปว่า <laughs> ก็เป็น ทางพ่อใจดีพี่น้องเนาะอยู่ทางฝั่งต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นก็ฝาก เงินฝากคำมาให้แล้วก็ให้ซื้อมาม่าปลากระป๋องเนาะไปให้ ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ฝนตกดีเนาะ ชาวไร่ชาวนาก็ป้าโตพี่น้องเอ้ยลำไร่ลำนาก็ยัง หนังสุผ้าหน้าสุดินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยังหลายแต่ละครอบครัว ยังบ่ทันแล้วง่ายเนาะช่วงนี้ถนนหนทางก็โอ้ผู้คอยได้บ่บุญเอ้ย
โดย
ฟ้าลมฝนตกแบบนี้เนาะก็ค่อยไปค่อยมา
บ่เห็นหุ่งแน่ได้ฝนตกแห้ง
<laughs> พี่น้องเอ้ยเอาซะเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปส้มกันอยู่เฮือนของน้องยืนและเมตู้ลาวพี่น้องเนาะได้ยินว่า เมตู้ก็หูหนวกแล้วพี่น้องเอ้ยอายุเติบแล้วว่าซั่นเนาะ ก็ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วบ่เฮ็ดไปสั่งอยู่เนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้อง กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันก็ได้เดินทางมาฮอดหน้าเฮือนหน้าซานของน้องยืนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมากับสายผ้าสายพลพี่น้องเอ้ยโอ้ฝนลงเนาะตอนนี้เนาะก็มีหลายอย่างในแนวอยู่เนาะที่บ่าวจันเอามาให้ทางครอบครัวเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิมีข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ป้าโต แม่นมันมาข้าวให้เราได้บ่เด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ ก็คือยังสิบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันก็หากระตกเมื่อกี้นี่เนาะ ก็เข้าก็คือยังสิบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง โธ่พี่น้องเปียกเปียไปเลยเนาะ <laughs> โอเคพี่น้องก็มีหลายอย่างหลายแนวที่บ่จันเอามาให้เพิ่นมื้อนี้เนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยไปขึ้นไป ทักทายสบายดีเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ย โธ่ ไปเนาะมากับสายพลโปรยปลาย ซุ่มเย็นพี่น้องมื้อนี้ สำหรับครอบครัวของน้องยืนเพิ่นนี่เนาะบ่าวจันก็ยังทันได้สอบถามพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นเป็นอยู่กันแนวใดเนาะ โธ่ เฮ็ดหยังอยู่เด้เนาะ อารมณ์ฝนตก <laughs> สบายดีแม่ สบายดีสบายดี ขอขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ
ว้าว
ฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ย เอา ขออนุญาตวางของก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
โอเค ฟ้าเปียกไปเลย <laughs> เอาโอเคบ่บุญขอบใจบ่บุญอะไร
โดยอ่ะไปถ่ายกันเด้อฝนตกโดยอ่ะสบายดีพ่อพี่น้อง
<laughs> ส่วนผลหาแล้วบ่บุญเด้อ ฝนตกพี่น้องเอ้ยฟ้าตกเปียกเปียกไปเลยนี่เนาะ
โดยโดยโดย
สบายดีก่อนแม่เนาะสบายดี
สบาย
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยัง นักไปหาเงินหาคำสุดยาก
บ่ได้ไปบ่มื้อนี้
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้
ยาก
ยบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้เนาะ
โดยโดยให้ผู้หลาผู้ว่า
<laughs>
สบายดี
โดยฝนตกพี่น้องนั่งส้นฝนอยู่เฮือนเนาะ
โดยเดชโดยโดย
พุ่นบ่อันผู้เป็นพ่อเพิ่น
โดยโดย
โดยสบายดีพ่อ <laughs> โอ้ยเนาะมื้อนี้เฮามีแนวมาต้อนเด้อ
โดย
สิมีข้าวครับมาม่าปลากระป๋องนี่แหละพี่น้องกับไข่เนาะมาให้แล้วพอได้อยู่ได้กินก่อน
โดย
โอ้ยมากับเปียกเปียเบิดพร้อมกลางสายฝน
ไป
โดยอันขอโทษเด้อแม่ชื่อจังใดเนาะ
โดย ชื่อแม่ชื่อสะก้อย
สาวก้อย
โดย
อ๋อแม่ก้อยเนาะ
โดย
โอ้จักปีเลยเนาะนี่
บ่จื้อ
อายุ
43
43 <laughs> ผู้เป็นลูกก็จื้อกว่าอีกพี่น้องเลยเนาะ
โดยโดย
โดยบ่ได้หาลูกก้าบ่มื้อนี้
โดยบ่ได้ไปทาน
บ่ได้ไปซ้ำ เบิ่งในตู้ เพิ่นเป็นหยังเกาะ
จักเพิ่นเป็นจักเป็นหยังแต่ให้ก็ให้
อันจะให้ อ้าวช่างว่าแท้พี่น้องเอ้ย ในตู้มีแต่ให้กับให้ว่าซั่นเนาะ
โดย
<laughs> อันนี้ผู้เป็นลูกเนาะ
ว่ากับลูกสาว โดยว่ากับลูกสาวเป็น
โดยสบายดีเนาะล่ะเนาะ โอ้สบายดีอ้ายติดไม้หน่อยเด้อ <laughs> โดยอันขอโทษด้าล่ะเด้ออันเจ้าชื่อนี่ใหญ่เนาะ
โดย ชื่อยืน
สิน้องยืนเนาะ
โดย
โดยพอดีว่าจันก็ยัง เนาะชื่อยืนเนาะ ว่าจันก็ยังบ่ทันได้สอบถามทางครอบครัวแล้ว จะเครือพี่น้องเลยเคยเบิ่งแต่น้ำซ่องของบ่าวเชียงน้อยครับบ่าวยาวเพิ่นเนาะ
โดย
โดย <laughs> จักปีแล้วก็เจ้าละ
12
12 ปี
โดย
ได้ทำได้เฮียนอยู่บ่
บ่ได้ไป
เข้าโรงเรียนอยู่บ่ตอนนี้
เข้า
เข้าอยู่แต่ว่ายังให้ได้เปิดเนาะ
โดย
โอ้อยู่ม.ใดอยู่ป.ใดเลย
ป.4
อยู่ป.4
โดย
โตพี่น้องเลย อันนี้ก็แม่นเฮือนแม่นซ่านของเราเนาะของเจ้าเนาะ อยู่กันจักคนก็อยู่เฮือนนี่
เฮือนนี่น่ะ
ทั้งเบิด
ร่วมเฮือนเลยข่าวลูกข่อยพ่ออีกผู้หนึ่งอยู่พุ่น
อ๋อ1 2 3 4 5 คนเนาะ
มาหาคนเลย
5 คนพี่น้องเลย ฝนตกฝนดินซ้ำเนาะมื้อนี้ โดยอันได้ยินว่ามีตู้นี่อันเพิ่นหูหนวกบ่
โดย บ่ได้ยิน
เว้าบ่ได้ซ้ำสบายดีมีตู้ สบายดี <laughs> มีตู้เพิ่นชื่อในใดเกาะ
ชื่อแม่นี้
ชื่อมีตู้นี้
โดย
อ๋อ จักปีแล้วเนาะมีตู้เพิ่นน่ะ
ได้70-80นั่นแหละ
70-80 ปีแล้วเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเจ้ามื้อนี้อันบ่าวจันเห็นว่ามีตู้ก็เลยซื้ออัน โอวัลตินมาให้เด้อเอาไว้ต้มกินเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ยกะเสียงผ้าเสียงฝนเด้อพี่น้องมื้อนี้มาพร้อมสายฝนเนาะ
ฝนก็ตกแฮง
ตกฝนตกพี่น้องเอ้ย โดย <laughs> พี่น้องเนาะกะบ่าวจัน หยุดคลิปไว้สักหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเสียงฝนตกแฮงเนาะบ่ได้ยินเสียงเลยพี่น้องเอ้ย โต ตอนนี้กับบ่าวจันอยู่ที่บ้านแก้งกระเบาเด้อพี่น้อง ฝนตกดีเนาะทางนี้เมืองไซภูทอง เมืองไซบุรีเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องเลย แขวงสะหวันนะเขต ก็ถือว่าฝนตกดีทางนี้กับพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
โอ้ยกินข้าวแล้วกินแกงเห็ด
กินแกงเห็ด เฮ็ดหยังเนาะ
เฮ็ดละโงก
เฮ็ดละโงก โอ้โตพี่น้องเป็นแต่แซ่บอยู่ได้เฮ็ดละโงกเนาะ <laughs> บ่ได้หามาขายบ่ โดย เจ้า เนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเจ้าอันอยู่ร่วมกันนี่5 คนเนาะครอบครัวเจ้าเนาะ
โดย
โอ้เจ้าก็มีไอ้น้องจักคนเนาะ มีไอ้น้องจักคนเจ้าน่ะ
4 คน
4 คน
โดย
แล้วเพิ่นไปทางใดเบิดซะ
ไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงาน
โดย
เฮ็ดงานอยู่ไสเนาะนี่เนาะ
กรุงเทพ
โอ้อยู่กรุงเทพพุ่นบ่จักคนก็อยู่ไปอยู่พุ่น
ชายสองหญิงสองสี่ ไป3 คนคนหนึ่งเอาเมียแหละ
โอ้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยพุ่น
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ติดต่อมาหาพ่อหาแม่อยู่บ่
ติดต่อมา
ติดต่ออยู่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยได้ยินว่าที่ดินบ่งนี้เนาะเฮือนชานนี่บ่แม่นที่ของเจ้าเองบ่
โดยบ่แม่น
โตพี่น้องเป็นที่ของไผเนาะซะเนาะ
เป็นที่ของลูก ของ ผู้กอง
อ๋อโดย เป็นของ ป้าของลุงนี่บ่ แบบญาติกันอยู่บ่
โดยเป็นแบบตาดองกันเด้
โอ้พี่น้องเอ้ยก็มาขอส้นเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
มาปลูกเฮือนปลูกซานอยู่นี่จักปีแล้วนี่
แต่เขายังน้อยเลย
แต่เจ้ายังน้อยๆพอ
โดย
<laughs> จักอันเจ้าจักปีแล้วนะเดี๋ยวนี้
12
12 ปีแล้ว โอ้โดย โอ้โดยพี่น้องเอ้ยขอส้นขอเศร้าเพิ่นอยู่ซื่อๆเนาะปลูกอยู่นี่ก็หลายฟ้าหลายปีแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ผู้ อันนั้นบ่นอนไผสารทางในนี่ บ่อนนอนของแม่นี่บ่
โดย
พี่น้องเลยเนาะ ยามกลางค่ำกลางคืนมีพื้นมีไฟอยู่บ่
มี
มีดอกเดียว
มีไฟดอดเดียว
โดย
ต่อน้ำเพิ่นอยู่บ่
โดย
เสียเงินช่วยกันบ่
เสีย
เสียช่วยกันพี่น้องเลย
เดือนละ50
อ๋อเดือนละ50,000พู
โดย
<laughs> เท่ากับเดือนละ100เนาะเป็นเงินไทยกับพี่น้องเลย กะส่วนเรื่องลาวของลาวนี่กะ พ่อแม่พี่น้องหลายคู่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ สิได้เบิ่งได้ชมน้ำซ่องของบ่าวเสียงพี่น้องเลยแล้วก็บ่าวยาวเนาะเพิ่นเคยมาถามสอบถามเบื้องต้นแล้วพี่น้องเลย กะเดี๋ยวบ่าวจันกะสิถามทางน้องน้อยเพิ่นเนาะ กะ ลงทำลงเฮียนอยู่เนาะล่ะเนาะ
โดย
อยู่ป.4 พี่น้องเลย เดือน9สิมานี่ก็อยู่ป.5 เนาะ
โดย
อ๋อไปร่ำไปเฮียนนี่ไปไกลเติบอยู่บ่ล่ะ
ไกล
อยู่ไสเนาะอยู่โรงเรียน
อยู่บ้านละโคก
ป้าโตพี่น้องเลยและย่างไปบ่แต่ละมื้อแต่ละวัน
โดยย่างไป
เอ้าบ่มีรถถีบบ่
บ่มี
โตพี่น้องเลยย่างเอาเนาะ โต มันก็ไกลเด้แต่เนาะ โอ้พี่น้องเลยโดย เนาะ กะว่าสิร่ำสิเฮียนนี่ฮอดบ่ได้ล่ะ
อยากออกป.5 นี่แหละ
มาสิออกป.5 นี่
โดย
เอ้าคือว่าจังซั่น
อยากออกมาซอยพ่อแม่เฮ็ดเวียก
แล้วพ่อแม่บ่มีเงินมีคำนี่สิออกมาซอยพ่อแม่
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อยากเรียนต่อบ่ซะ
อยากเรียนอยากซอยพ่อแม่
<laughs> อยากซอยพ่อแม่ก่อนเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย กะเว้าเสียงแห้งเด้อฝนตกเนาะ <laughs> บ่ค่อยได้ยินพี่น้องเอ้ยเสียงฟ้าเสียงฝน โอ้โดยแต่น้องน้อยเพิ่นนี่ก็ คิดไว้แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย จบป.5 นี่สิย่าว่าซั่นเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยย้อน ความบ่มีเงินมีคำนี่แหละ ก็เลย อยากออกมาซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าซั่นเนาะ แต่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดบ่มีไร่มีนา
บ่มีไร่มีนาบ่
โดย
โอ้บ่มีนาพี่น้องเอ้ย แล้วเฮ็ดเอาข้าวเอาน้ำในใช้สกินนี่
ไปซื้อร้านเก่าเลย
หาซื้อเอาบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย เจ้า เนาะ คือประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยแต่ได้ยินว่า เจ้านั้นเพิ่นไล่ออกมาอยู่นี่บ่เมื่อก่อน
โดย
อัน
ลูกเคยแม่เฒ่าไหลหนี
อ๋อทางอันครอบครัวทางในบ้านเพิ่นบ่
โดย
ก็เลยย้ายออกมาอยู่นี้
โดย อยู่นี่เพิ่นจะถมไหลหนีคือกัน
โอ้โดย อันอยู่พุ่นกับบ่แม่นที่ตัวเองคือกันบ่
โดย นี่จะอยู่น้ำเพิ่นเบิด
อยู่นำเพิ่นคือกันเนาะ
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยมาอยู่นี่กับบ่แม่นที่ของตัวเองอีกเนาะ
โดย
จักเพิ่นสิไล่ไปมื้อใด เนาะพี่น้องเนาะ โดย เอาแต่พี่น้องเลยเนาะก็ฟ้าลมฝนตกแน่เนาะว่าจันก็บ่ได้ถามน้องน้อยเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> กะสิเข้าของทำโรงเรียนนี่ก็มีอยู่บ่เสื้อผ้าใส่
บ่มี
ยังบ่มีซ้ำ
โดย
โตพี่น้องเอ้ยจะได้สิ เฮ็ดได้ซะบัดนี้เนาะเดือน9สิมาแล้วเพิ่นก็สิเปิดโรงเรียนแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้าพอดีว่าอ้ายมามื้อนี้เด้ออ้ายเอาในอยู่ในกินมาให้ พอดีมีพ่อใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งต่างประเทศพู้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมเจ้าแหละเพิ่นอยากช่วยข้าวช่วยน้ำเจ้าว่าซั่นเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
โดยมื้อนี้อ้าย ซื้อข้าวเป็นข้าวของ ข้าวเหนียวทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ซื้อมาให้2กระสอบเด้อ
โดย
โดยแล้วก็มาม่าปะแล้วก็ขนมเนาะนมแล้วก็ซื้อโอวัลตินมาให้ทางแม่ตู้เนาะ
โดย
เพิ่นกินอยู่บ่แม่ตู้
กิน
<laughs> แม่ตู้กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วสองสามเถื่อแหละ
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ซื้อไข่มาให้เด้อ
โดย
โดยเนาะ ก็มีหยังสิกินแลงมื้อแลงนี่
ยังบ่ฮู้
ยังบ่มีครับ อันนี้มีหยังซะอันนี้
เฮ็ดปวก
เห็ดปวก
โดย
โตพี่น้องเอ้ยเจ้าว่าไปหานี่ น้อยเดียวเนาะ
โดย มันบอกหลาย
<laughs> บ่พอแกงซ้ำดอกอันนี้พี่น้องเอ้ย
กิน
โดย สำหรับข้าวซองถุงนี่กินได้จักมื้อก่อนละ
บ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ
โดยจนเบิดเองพู้
แล้วแต่พี่น้องเอ้ยก็ ฮอดอยู่บ่อาทิตย์หนึ่งได้อยู่บ่
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่5-6มื้อเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยก็ข้าวน้ำเจ้ายังมีอยู่มีกินอยู่บ่ตอนนี้ อยู่ในเฮือนเจ้านี่มีอยู่บ่ข้าว
มีอยู่บ่าวเตียงเอามาให้มื้อน่ะ
บ่เตียง
โดย
บ่เสียงน้อยเนาะมาให้แม่นบ่
โดย
อ๋อเจ้าเจ้า บ่เสียงน้อยกับบ่าวยาวเนาะเพิ่นเอาข้าวมาให้
โดย
แต่ว่ามื้อนี้เนาะบ่าวจันก็เอาข้าวมาเพิ่มให้อีก2กระสอบเด้อ โดย <laughs> โตเนาะ ฝนตกฝนดิน น้ำในได้สละเวลาน้ำใช้น้ำซอยนี่เอาในใช้สะนี่
มันได้อยู่นำสางค่ะบ่ได้ได
อันนี้บ่
โดย
โตพี่น้องเอ้ยมันเป็นน้ำใดบ่น่ะ
บ่ได้ไดบ่ได้ใช้ไฟฟ้า
แบบว่าอาศัยแบบว่าเพิ่น ไหลออกมาเอง
โดย
เอ้าพี่น้องก็ช่างว่าแท้เนาะมันเป็นระบบแบบใดนี่ <laughs> ที่ว่าเป็นระบบแบบว่าน้ำออกบ่อนะเนาะ
โดย
แต่ว่ามันก็แห้งอยู่บ่
แห้งอยู่
โดยพี่น้องเอ้ยโอ้ เนาะเพราะว่าอาจารย์ก็หาสิเห็นนี่แหละพี่น้อง <laughs>
ตัวนี้เลยนะ
อ๋อออกประมาณส่ำนั้นบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยไหลแบบซึมออกมาตลอดเนาะ โดย เอาแบบบ่ได้มีบ่ใส่แบบเป็นไหลเป็นไหลเอานี่บ่มีบ่แบบใส่ไฟเอาบ่มีบ่
บ่ บ่มี
บ่มีเงินซื้อเอาเนาะ
โดย
โตพี่น้องเอ้ย <laughs> แบบนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อันเจ้านี่ก็เคยไปอยู่บ่รับจ้างลำไห้ลำนา
เคยไป
บันเท่าไหร่ก็เพิ่นจ้างละ
วันละ50
วันละ50,000
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ตกอยู่เป็นเงินไทยก็ประมาณ100 บาทเนาะเดี๋ยวนี้ประมาณ บ่ฮอด100ซ้ำไปจักพี่น้องเอ้ย50,000ประมาณ100เนาะประมาณ100นี่แหละเรทมันขึ้นมันลงพี่น้องเอ้ย สวิงเนาะเงินบาทตอนนี้ <laughs> เนาะ ไปอยู่แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยฝนตกซ้ำพี่น้อง พอดีว่าจันมาก็บ่ได้นัดได้หมายไว้ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านพอดีอยู่เนาะ ก็เวลารับนอนนี่ก็บ่ได้มีแนวขังบ่แม่นี่
มีเท้า
บ่ได้มีอันว่าแนวอัดประตูเลยบ่ โตพี่น้องเอ้ยเนาะเวลานอนมันก็ผู้คนเดียวเข้ามาก็เห็นฮอดอันนอนโคโลอยู่พุ่นแหละ <laughs> อันนี้บ่อนจูพื้นจูไฟเนาะ โตพี่น้องบ่อนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเราอยู่นี้เนาะ ก็ใช้ถ่านบ่ เอาถ่านจุดเอาเนาะ ถ่านนี่ก็เฮ็ดเอาบ่คือซื้อเอา
ซื้อ
ซื้อเอากระสอบเท่าไหร่ก็ละ
15,000
15,000
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย เนาะจุถ่านพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายามนี้มันก็ลำบากแหน่หน่อยนึงเนาะจุพื้นจุไฟยากแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะก็เดี๋ยวอ้ายขอถามหน่อยเด้อ ถ้าว่าเรียนจบมาใหญ่มานี่อยากเป็นหยังล่ะเจ้า
มีแต่อยากไปเฮ็ดงานนี่แหละ
มีแต่อยากเฮ็ดงาน
โดย
บ่ได้อยากเป็นแพทย์เป็นหมอบ่
บ่อยากเป็นอยากไปเฮ็ดงานหาเงินซื้อดิน
อยากเป็นงานออกมาแล้วอยากเฮ็ดงานเก็บเงินเนาะ
โดย
อ้าวพี่น้อง <laughs> สา ความคิดของน้องน้อยเพิ่นก็บ่ได้อยากเป็นหยังเนาะบ่ได้อยากเป็นข้าราชการแต่อย่างใดว่าซั่นพี่น้อง อยากใหญ่มาแล้วก็อยาก ทำงานเก็บเงินเนาะช่วยครอบครัวว่าซั่นพี่น้อง เนาะ เป็นจังได๋พี่น้อง ก็สำหรับครอบครัวเราก็ บ่มีเนาะถ้าให้ขออย่างหนึงนี่เจ้าจะขอหยัง
หึ
ถ้าให้พรให้ขออย่างหนึงนี่เจ้าอยากได้หยัง
อยากได้ดินก่อน
ฮะ
อยากได้ดินก่อน
อยากได้ดิน
โดย
อยากได้ที่ได้ดินเป็นของตัวเองก่อนเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเจ้าเจ้าเจ้า เพราะว่าอยู่มานี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไล่มื้อใดเนาะ
โดยเพิ่นจมไหลคุมื้อเลย
เอ้าเพิ่นไล่อยู่บ่นี่ก็
โดยจมคุมื้อ
อ้าวพี่น้อง โดย เอาซะเนาะเฮ็ดได้ก็ ค่อยเว้าค่อยจากันเด้อเนาะ <laughs> จักสิไปอยู่ไสครับเพิ่นไล่ไปแล้วกันเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย เอาแต่เนาะมื้อนี้ก็บ่จันก็สิบ่ได้ถามหยังเจ้ามากมายเด้อ
โดย
ก็เผาไปเผามาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกเนาะ เว้าก็บ่ค่อยได้ยินกันปานใด ยามฟ้ายามฝนพี่น้องเอ้ยก็บ่ว่าแล้วเนาะมื้อนี้ก็บ่จันมากับฟ้ากับฝนแน่ ก็สำหรับของทั้งเบิดทั้งมวลที่อ้ายเอามาให้เจ้ามื้อนี้เนาะเป็นเงินของทางพ่อพรเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นเด้อ
โดย
เพิ่นได้ซื้อ ข้าวซื้อของนี่แหละมาให้ เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่จันเนาะซื้อข้าวซื้อของมาให้เจ้าในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ อยากให้ ทางน้องยืนเนาะและก็มีตู้และก็แม่พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณอวยชัยพรให้ทางพ่อพรเพิ่นแน่เนาะ โดย
ขอบใจเด้อพ่อพรที่มาซอยเฮาซื้อ
โดย
นมแล้วก็โอวัลตินขนมมีแล้วก็ข้าวสองถุงกับไข่แพ็คหนึ่ง
โดย เข้า เนาะกับ
ไปใส่ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสาธุ
โดย ทางเจ้าก็ตั้งใจให้มันจะเฮียนเนาะ
โดย
โดยก็บ่อยากให้ออกปานใดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากให้เฮียนต่อไปแต่ว่าก็โอ้จักสิเฮ็ดได้ใดเนาะบ่มีเงินมีคำแต่ก็ สิออกมาหาเวียกเฮ็ดงานทำซอยพ่อซอยแม่เนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็สู้ๆเนาะอยู่นี่อยู่ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ทำมาหาได้เดี๋ยวจังว่ากันเนาะเรื่องที่เรื่องดินเนาะ
โดย
<laughs> เอาจังซั่นเดียวไอ้ลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยเอามามอบข้าวมอบน้ำให้เจ้าแล้วก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยก็โอ้ฝนก็ยังบ่เซาอันนี้เนาะสิตากฝน เมื่อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> เอาจังซั่นเมื่อก่อนเด้อพี่ตู้เด้อเดี๋ยวเฮาลาก่อนเด้อ ได้ยินอยู่บ่ <laughs> บ่ค่อยได้ยินว่าซั่นพี่น้องเนาะพี่ตู้เพิ่นก็เมื่อก่อนเด้อแม่เด้อโดยเนาะ เอาพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะเนาะบัดนี้
โดย
อันยังบ่ได้นึ่งข้าวบ่
วันนี้นั่นเรื่องเขา
ยังบ่ได้มาข้าวเลย อ้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> พากันนึ่งข้าวนึ่งน้ำกินไข่นี่เด้อมื้อนี้เด้อ
เอารถไถนะ
โดย โดยเนาะก็เอ้าผู้พี่น้องเอ้ย ทางบ่อเตียงเพิ่นกำลังมา <laughs> ตากฟ้าตากฝนมาคือกันว่าซั่นเนาะว้าวโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย เจ้าฝนตกฝนดินเนาะมื้อนี้ เอ้าจังซั่นลาก่อนเด้อล่ะเด้อเนาะสบายดีเด้อสบายดี พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ยนี่แหละสภาพเฮือนซานของเราเนาะ กะยามผ้ายามฝน มาสบายดีทางผู้เป็นพ่อแล้วก่อนเอ้าสบายดีไอ้
สบายดี
โดยโดย ขอโทษด้วยพ่อชื่อหยังเนาะเจ้านี่
คือตัวจ้ะ
ชื่อตวน จักปีแล้วก็
41
41 ปีโอ้ อันบ่ขอโทษเด้ออันว่าแขนเจ้านี่เป็นหยังเนาะนี่เนาะ
ไปทำงานในกรุงเทพแล้วรถเตียงเกิดไปแท้
รถล้มบ่
เจ้า
อ๋อโทษพี่น้องเอ้ยก็เลยแขนหักบัดนี้เนาะ
เจ้า
อ้าวพี่น้องเอ้ย อย่างไรก็สู้ๆเด้อไอ้เด้อเนาะพาลูกพาเต้าทำมาหากินเนาะ
เจ้า
<laughs> ฝนตก
มาทางป่าว่าดีกันนะ ทางป่านั่นน่ะมันจ้างวันหนึ่งวันหนึ่ง30เจ้า
ไปทางป่า โอ้รับจ้างทางป่า
เจ้า
โอ้พี่น้องเอ้ย
จ้างทางป่าวันหนึ่ง30 พัน
เพิ่นให้วันละ30
วันซื้อพริกซื้อเกลือเป็นนวดกินแต่ละมื้อนะ
เออเนาะ
ครอบครัว
โดย จังใดก็ฝากเบิ่งแยงลูกเต้านี่เด้อไอ้เด้อคอยเก็บคอยสร้างไปเนาะ
เจ้า
<laughs> ฝนตกเปียกไปเลยพี่น้องเอ้ยถูเป็นพ่อเพิ่นกันเนาะ แต่เนาะเป็นกำลังใจให้เด้อ
เจ้าเจ้า
นี่กะเฮือนชาตินี่อยู่กันมาแต่โดนเติบเลยท่านนี่เนาะ
9 กว่าปี
เท่าไหร่ก็
9 ปีเลย
20 ปีเลย อ๋อโถ่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่
หาก็มันแต่มันอยู่ตอนไอ้ยาวไปเอาเงินให้มันอยู่นะอยู่ใหม่ ไอ้ยาวไปเอาเงินให้เลยอะไปซื้อใหม่ใหม่อยู่ใหม่ครับ
เอาไม้เสริมขึ้นมาใหม่
เจ้า พอเอาเงินเลยเด้ก็เลยซื้อไม้แป้นยังไม่ใช้ไม้นะไม้เรียนซื้อมาใหม่
โถ่ โดย ก็อยู่กันนี่ตอนนี้เนี่ย5 คนเนาะ
เจ้า
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าเอาสะจังใดก็สู้ๆเนาะเดี๋ยวว่าจันขออนุญาตลาก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สู้กันนะ โชคดีโชคดี
ฝนตก สัมภาษณ์ก็บ่ค่อยได้ยินกันปานใดเนาะ
เจ้า
<laughs> เอาสู้ๆเด้ออ้ายเด้อลาก่อนเด้อเนาะสบายดี
สวัสดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้เป็นพ่อเพิ่นก็ แขนข้างนึงเนาะก็เป็นรอยเป็นง่อยเลยพี่น้องเอ้ยเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่สมัยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยว่าซั่นเนาะรถล้ม โดยอันนี้ก็เป็นเฮือนเป็นชานลาวปลูกสร้างมานี่ก็หลายภาคหลายปีแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อยู่กันมานี่เป็น20 ปีแล้วว่าซั่นเนาะอาศัยที่เพิ่นอยู่ ว่าซั่น เนาะก็บ่จันก็บ่ได้เน้นเรื่องที่ไปที่มาครอบครัวเราพี่น้องเนาะ ก็หลายคู่หลายคนก็อาจสิได้เบิ่งได้ชมได้ฮู้ได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นำช่องของบ่าวเสียงน้อยแล้วก็บ่าวยาวเนาะเพิ่นก็นำเสนอ สอบถามเบื้องต้นลงมานี่ก็หลายรอบแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็สภาพเฮือนชานเรา โดย เอ้าโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะว่าจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อพรพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ทางฝั่งต่างประเทศพุ่นแหละเนาะ ก็ได้ฝากการช่วยเหลือผ่านมาทางช่องของบ่าวจันให้บ่าวจันได้ซื้อข้าวน้ำซ้ำปลานี่แหละมาให้ทางน้องยืนเพิ่นว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้บ่เตียงก็ลงรถมาบ่ได้พี่น้องเอ้ย เราก็สิมาซอยเคสนี้คือกันเนาะพี่น้องเนาะก็น่าสิมีผู้ใหญ่ใจดีซอยผ่านมาทางช่องบ่เตียงทองพี่น้องเอ้ยเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ พ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชมได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจบ่จันเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่จันก็สิพาไปพามาแน่ผ้าลมฝนตกพี่น้องเนาะ เปียกเปียไปเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ <laughs> เอาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจันกะสิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวจันต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อพรพี่น้องเอ้ย มิงบุภาเนาะเพิ่นก็อยู่พังทางต่างประเทศเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยให้การช่วยเหลือผ่านมาทางช่องของบ่าวจันเนาะให้บ่าวจันนี่ซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาให้ทางน้องยืนและครอบครัวในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันก็บ่มีหยังตอบแทนพ่อเด้อเนาะมีแต่คำอวยไสอวยพรเนาะให้พ่อพรพี่น้องเอ้ยอยู่ทางฝั่งต่างประเทศก็จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พ่อสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งอย่างเด้อเนาะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเจ้าให้มาส่ำนี้เนาะก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย ก็สำหรับ ครอบครัวของน้องยืนเพิ่นนี่ค่ะโอ้ยเนาะ <laughs> บ่มีให้มีหน้าเฮ็ดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย รับจ้างซื้อข้าวกินไปวันๆว่าซั่นเนาะสำหรับที่สำหรับดินแห่งนี้ก็ขอส้นขอเซาเฮือนหลังนี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็น คนรู้จักกันนี่แหละว่าซั่นเนาะ กะ ทางเจ้าของที่เพิ่นกะ อยากไล่อยู่ว่าซั่นเนาะ <laughs> แต่กะจักสิเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยจักสิไปอยู่ไสว่าซั่นเนาะ กะถามความรู้สึกของน้องยืนเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าอยากได้หยังแฮงที่สุดว่าซั่นเนาะ น้องเพิ่นกะอายุ12ปีเนาะกะจักอยากได้ที่ได้ดินว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อยากมีเป็นของตัวเองซะก่อนว่าซั่นเนาะโอ้ยโดยพี่น้องเอ้ย กะจักสิว่าจังใดเนาะกะ เป็น อีกหนึ่งกำลังใจให้ได้กันเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันกะสิขอนำเสนอครอบครัวของน้องยืนส่ำนี้ก่อนเนาะไว้พบไว้พ้อกับบ่าวจันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยถ้ามีโอกาสบ่าวจันสิมาเยี่ยมมาชมเบิ่งใหม่เนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันต้องลาพี่และน้องพร้อมสายฝนแล้วพี่น้องเอ้ย จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจังใดก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวจันแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยโดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวจันเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวจันลาพี่ลาน้องส่ำนี้ก่อนเนาะไปแล้วสบายดี